วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการขยายพันธุ์บอนสีแบบง่ายๆกันนะคะ ของป้าสุเนี่ยเลี้ยงบอนสีแบบไม่ค่อยได้จำหน่ายหรอกค่ะ จะเลี้ยงไว้สำหรับทำคลิปวิดีโอบ้าง เอาไว้เพื่ออนุรักษ์บ้าง ส่วนมากก็จะเป็นบอนสีโบราณนะคะ จึงมีวิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ทำจำนวนอะไรมาก เพราะว่า เออป้าสุไม่ค่อยจะอยากแพ็คส่งนะคะ ด้วยจริงๆแล้วก็คือถ้าขยายจำนวนเยอะแล้วก็ไม่มีที่จะปลูกใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาแพ็คก็ไม่ค่อยมี ก็จะปลูกเอาไว้ดูเล่นก็ซะส่วนมากนะคะ มีแบ่งขายบ้างนิดๆหน่อยๆ เราก็มาเริ่มกันที่ต้น เอ่อ ชายชนกันนะคะ ซึ่งป้าสุเนี่ยมีเยอะเสร็จแล้วหัวเขาก็แก่ แล้วบังเอิญว่ากระถางแตกถอนราก ป้าสุก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอามาขยาย เพราะว่าเขาออกมาจากดินแล้ว รากช้ำหมดแล้ว ก็เลยเอาหัวเข้ามาผ่า ผ่าได้เป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะ ได้ห้าหกชิ้นนะคะ ผ่าแบบชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ป้าสุไม่ได้หั่นแบบเล็กๆอะไรแล้วล่ะค่ะ เป็นหัวใหญ่ๆนี่ก็ผ่าเป็นหกชิ้นหกแฉก ซึ่งไม่ได้เอามาทำให้ดูเนื่องจากไม่ได้คิดว่าจะขึ้นอะไรทุกชิ้นแบบนี้ แล้วป้าสุก็เอามาเอ่อหมกในดินภูเขาไฟ ซึ่งก็เหลือๆจากที่เพาะพันธุ์ผ่าขยายพันธุ์นะคะ เอามาเทรวมๆแล้วก็เอาหัวของชายชนที่ผ่าไว้หกชิ้นเนี่ย มาฝังๆไว้ ปรากฏว่าขึ้นทุกชิ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กัดสีแดงเลย ทุกชิ้นเลยนะคะ สวยเลย ซึ่งบอนสีนั้นก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรยากเย็น นี่เลยค่ะ ป้าสุก็เอาใส่กระถาง กระถางดินเนี่ยค่ะ ทำให้เขาเย็นรากเขาจะเกิดง่าย ป้าสุว่านะ สำหรับใส่กระถางดินเนี่ย เขาก็จะเกิดง่าย แล้วก็อุ้มน้ำ อุ้ม เอ่อ ทำความเย็นให้เขาดี แล้วก็รากเขาก็ขึ้นง่ายเนื่องจากป้าสุใช้ดินภูเขาไฟที่เหลือๆจากอันอื่นเทๆรวมๆแล้วก็มาใส่ ซึ่งก็ไม่ได้อยากให้ใครทำตามหรอกค่ะ แต่ว่าป้าสุเอามาแชร์ประสบการณ์ของป้าสุที่ว่าป้าสุก็ทำง่ายๆ เพราะว่าป้าสุไม่ได้ต้องการทำจำนวนเยอะ ก็ต้องการแค่เนี้ยค่ะ ห้าหกต้นเนี่ย เดี๋ยวใครมาบ้านก็เอาไว้แจกๆเขาอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เพราะว่าป้าสุไม่ค่อยจะได้แพ็คขายหรอกค่ะ นานๆถึงจะ เอ่อ ขายทีนึง ก็จะค่อนข้างจะบ่ายเบี่ยง เวลาใครโทรมาถามก็จะบ่ายเบี่ยงเสมอ ไม่มี ไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากแพ็คจนหัวฟูค่ะป้าสุเนี่ย หัวฟูมาก แพ็คเหนื่อยมากๆ แก่แล้วบางทีก็แพ็คแล้วก็เหนื่อยทั้งวันนะคะ ตอนหลังก็เลยไม่ค่อยจะอยากแพ็ค จะส่งเท่าที่จำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยแพ็คต้นไม้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ที่จะให้เขารอดปลอดภัยจนถึงมือผู้รับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ป้าสุก็ยังไม่ได้เอาเข้ามาขยายนะคะ เนื่องจากบนกระถางไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ป้าสุก็เอาหัวเขาหกชิ้นมาฝังฝังฝังไว้ใน เอ่อ ดินภูเขาไฟแล้วบังเอิญเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ต้องแยกเป็นหกกระถาง แต่ว่าป้าสุมองแล้วเดี๋ยวทำเป็นฟอร์มกอดีกว่า เอาหกต้นนี้ใส่ไว้ในกระถางเดียวกัน จะได้ดูสะพรั่งสวยงามดี ชายชนจะยังไงเขาก็สวยนะคะ จะให้ยังไง บอนสีอื่นจะเป็นยังไง แต่ชายชนเนี่ยป้าว่าเขาสวยที่สุดแล้วล่ะ งามที่สุดละ เนี่ยค่ะ เนี่ยดูจากตรงนี้นะ ป้าสุหยิบยกให้ดูเนี่ยค่ะ ฝังไปเลยหกชิ้น นี่เลยค่ะ ขึ้นทุกชิ้นเลยค่ะ ผ่าแบบหัวใหญ่ๆแบ่งเป็น เรียกอะไรแบ่งครึ่งครึ่งเนี่ยดูรากเขาออกก้นกระถางเลยนะคะเนี่ย เนื่องจากเขาอุดมสมบูรณ์ รากเขาชายชอนได้ดี เอามาถึงป้าสุก็ผ่าครึ่งก่อน แล้วก็ผ่าเนี่ยค่ะ เป็นเสี้ยวเสี้ยวเสี้ยว เอามาแบ่ง เป็นเสี้ยวเสี้ยวแบบผ่าผ่าตามยาวเลยนะคะ เขาก็จะมีตามีหัว เอ่อ มีก้นมีหัวอะไรเงี้ย มีเปลือกพร้อมนะคะ ถึงก็ฝังดิน ก็ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เขาก็ขึ้นนะคะ ถ้าจากสวนต่างๆ เขาก็จะทำจำนวนสมัยก่อนชายชนแพงๆใช่ไหมคะ ก็ต้องหั่นชิ้นเล็กๆ แต่ป้าสุไม่ได้ต้องการทำจำนวนค่ะ